ซุปเปอร์มอลต์พิทักษ์โลกตอนหัวใจอันตราย
นี่ทุกคนจ๊ะ เอมี่มีอะไรจะให้ด้วยล่ะอ่ะเอมี่แบ่งให้ทุกคนเลยนะ
อืมสวยจังเลยเอมี่ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย
ก็จากชายชุดดำหน้าโรงเรียนนี่ล่ะเดี๋ยวเอมี่ติดให้นะ
อย่านะอย่าติดสติ๊กเกอร์นั่นคือว่ามันอาจจะเป็นอันตรายเนอะแบบว่าชายชุดดำเขา
เอาล่ะทุกคนวันนี้ก่อนเล่นกีฬาเรามาวิ่งวอร์มร่างกายกันก่อนนะ
ค่ะ
พีเคเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรอะแค่เหนื่อยนิดหน่อยอะ
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
พีเค
ฮะโอ้ยโอ้ยปวดอีกแล้วโอ้
เอาละ
ยโอ้ย
ช่วยๆกันพาเพื่อนไปห้องพยาบาลกันก่อนเร็ว
โอ้ย
อะไรนะโอเจจู่ๆก็ล้มปวดหน้าอกกันหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ มีตัวอย่างที่ผมแอบดึงมาจากเสื้อของพีเคหนึ่งชิ้น
ฮะไอ้เจ้าสติ๊กเกอร์เนี่ย
อย่างนี้นะต้องเติมพลังด้วยเครื่องดื่มมอลต์ก่อนออกปฏิบัติการนะจ๊ะ
ขอพลังโมจากข้าวบาเล่และความอบอุ่นจากแสงอาทิตย์กลายเป็นซุปเปอร์มอล ยืด ยืดฮะสัญญาณนั่นมันส่งตรงมาจากยอดตึกนั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
แกนั่นเองเจ้าหมอนึกว่าใครตรงมาหาข้าซะอีก
เฮ้ย ตัวบางๆแบบเนี้ยไม่ขนามือฉันหรอกนะพลังซุปเปอร์มอลยา อะไรกันเนี่ยแรงของเรามันหายไปไหนหมดเนี่ยฮะ
ก็ข้าดูดพลังของแกมาแล้วนะสิ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมล่ะไม่ไปแล้ว
อย่าดูถูกพลังจากมอลของฉันนะจะบอกให้ ลูกหมุนซุปเปอร์มอลทอร์นาโด
เวียนหัว
จงหายไปซะเจ้าปีศาจสติ๊กเกอร์เย้ จบสิ้นสักทีนะ